สวัสดีค่ะอยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะแคร์บิวกาแล็คซี่ Hair Color Cream นะคะ แว็กเปลี่ยนสีผมนะ สูตรเม็ดสีเข้มข้นนะ สีติดทนนะทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะ สีสวยนะ แบบสีแน่นมากนะ สีย้อมผมแบบ เม็ดเม็ดสีชัดมากนะ เออแม่สีเนี่ยนะ คือยูมีความรู้สึกว่าสีมันเข้มข้นนะ สีสวยแบบ เออ ไม่มีแอมโมเนียด้วยเป็นแบบทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมนะ ครีมเปลี่ยนสีผมนะ สีสดใสนะ สีแบบเขาเรียกว่า เอ่อ ในรุ่นนี้นะ เป็นสีที่เหมือนดวงดาวในกาแล็กซี่นะ มีเจ็ดสีนะ ม่วงกาแล็กซี่ น้ำเงินกาแล็กซี่ สีเขียวกาแล็กซี่ สีส้มกาแล็กซี่ สีชมพูกาแล็กซี่ สีแดงกาแล็กซี่ สีเทากาแล็กซี่นะ ก่อนทำนะเราต้องเช็คระดับสีผมก่อนนะว่าสีของเราอันไหนนะ คืออย่างน้อยต้องให้ได้ระดับ แปด ขึ้นไปนะ เป็นบลอนด์สว่างนะ แล้วก็อันนี้นะ หากผมมันมากนะ ควรที่จะสระผมเป่าให้แห้งก่อนนะ แล้วค่อย ลงสีนะ ลงสีทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดไม่ใช้แชมพูนะ สำหรับครีมฟอกสีผมนะ ยูก็ใช้เป็นน้ำยาฟอกสีผมนะของ ดี แคท นะ เป็น เป็นรุ่นสีขาวนะ ซึ่งอันนี้นะทุกสีของ แคร์บิวกาแล็คซี่ Hair Color เนี่ยนะ สีเข้มมากทุกคน สีสดมากนะ สีที่ยูทำอันนี้คือสีส้มกาแล็กซี่นะ แล้วก็คือฟอกสีผมก่อนนะ ฟอกสีผมด้วยน้ำยาฟอกสีผมของ ดี แคท นะ ชุด ดี แคท เป็นของผมสีเทานะ ซึ่งอันนี้นะทุกคนจะเห็นระดับสีนะ คือยูฟอกสีผมไม่ ไม่ได้สม่ำเสมอเท่าไหร่นะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าฟอกแบบว่าระดับแปดนะ มันก็จะได้สีส้มเลย แต่ถ้าเกิดฟอกแบบสียังแบบ ยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แบบต่ำกว่าระดับแปดมันจะออกน้ำตาลนะ แต่ถ้าเกิดว่าฟอกได้ระดับที่แบบเกินกว่าระดับแปดอะ สีมันก็จะสว่างนะ เออ เพราะว่าผมยูทำไฮไลท์เอาไว้ สีมันก็เลยไม่ได้เท่ากันนะ เม็ดสีก็เลยไม่ได้เท่ากัน อันนี้มาให้ดูนะ สีที่ยูเคยทำนะ คือยูใช้มาทุกสีแล้วนะ สำหรับ แคร์บิวกาแล็กซี่ นะ Hair Color เนี่ยนะ อันนี้เป็นสีชมพูกาแล็กซี่นะ แล้วก็สีแดงนะ สีแดงกาแล็กซี่นะ แล้วก็จะมีสีนะน้ำเงินนะ สีน้ำเงินกาแล็กซี่นะ แล้วก็อันเนี้ยทุกคน <laughs> คือจะต้องมีการฟอกสีผมแบบอันนี้เลยนะ ก็สำหรับสีน้ำเงินนะ ค่อนข้างจะทำยากนะ แต่ว่าสีที่ทำง่ายคือสีเขียวและสีส้มนะทุกคน สีม่วงก็ค่อนข้างทำยากพอๆกับสีน้ำเงินเลยนะ สีเขียวยูก็ทำมาแล้วนะ สำหรับสีเขียวกาแล็กซี่นะ ให้ดูว่าสีเขียวเป็นยังไงนะ แล้วก็อันนี้นะสีเทานะ สีเทากาแล็กซี่นะ ก็ถ้าเกิดฟอกผมได้สว่างนะ สีก็จะสว่างไปด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงกาแล็กซี่นะ จะเห็นว่าสีค่อนข้างจะสดมากเลยนะ สีแบบว่าเป็นแม่สีที่ค่อนข้างที่จะสีชัดนะ สีเข้มข้นมากเลยนะทุกคน ใครชอบสีไหนก็ลองไปทำกันดูนะสำหรับปีใหม่นะ ยูทำสีส้มนะ <laughs> ก็บอกว่าตรุษจีนนะสีส้มสีไต่กิ่งนะสีเงินสีทองนะ เริ่มต้นปีใหม่